ไปไปแย่ไข่มดแดง
เดี๋ยวนี้ว่าทางแย่ไข่มดแดงนะ
ไม่ใช่แหละ เออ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 
เออเออเออ ไป มุด เดี๋ยวนี้เขากันเย่ไปจังหน่อยนะทุกคนเนาะเออคือเบาเนาะ
ก็ยิบ เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาแย่มันก็
อย่าเผาโอ้ยอย่าเผาอย่าเผา
เอาซ้อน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 
เออ อย่าเผามันเลยเออ เดี๋ยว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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เย่ แล้ว
หนึ่ง สบายดีทุกคน สบายดีเด้อพี่ๆที่อยู่
สบายดี
ฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศก็ขอยินดีหรือว่าต้อนรับเข้าสู่ช่องเกสรสาวผู้ไทย channel จ้าทุกคนมื้อนี้เฮาสีผ้ากันมาหาอยู่หากินยามแรกเนาะทุกคนเนาะกับสามสาวคือเก่าจ้า ในนั้นก็มีสาวเสื้อขาวซึ่ง
ลูกน้ำสาวผู้ไท
สาวเสื้อขาวผู้นั้นได้ซื้อที่หรือ
ย
สาวนางสาวผู้ไทย
สาวนางสาวผู้ไทยมื้อนี้เฮาสิมาหา
แย่ไข่มดแดง
มดแดง
ไปไปไป
ไข่มดแดง
แย่ไข่มดแดง
เดี๋ยวนี้ว่าทางแย่ไข่มดแดงนะ
ไม่ใช่แหละ เออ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 
เออเออเออ ไป
มด
เดี๋ยวนี้เขากันเย่ไปจังหน่อยนะทุกคนเนาะเขาก็สิได้มาเปิดคลิป
แย่หมักแตงโมบ่
เขาสิไปหา เป็นบ่เป็นได้ค่อยนะไป
ไปแย่ไข่มดแดง
นี่เนาะท้าหรือว่าสุดที่เป็นแย่ไข่มดแดงกันสองสาวเพิ่นสิไปเดินห้างจ้ะทุกคนจ้ะ
อาคือกัน
สาวเสื้อขาว ไปนี่ เขาได้มาแล้ว
มา
ไม้แย่ก็บังเงาๆนึงพูทุกคนเลย
ยังยังมีถึงงานเลยเนี่ย
อือกกมันสูงเนาะปะแบะไปละ คุณเห็นแล้ว
เออมีห้างเนี่ยแย่มึงดูเลยมึงดู
ได้อยู่บ่
โอ้เขียวๆเลยดิ
ที่เรื่องทางน้อยนะ
ซอกับเจมาแย่ไข่มดแดงอุยยานได้พาพร้อมทุกคนเลย
น่าน่าน่า
ทางน้อยเนอะจีดอ
เออสีเขียวๆนะมากนะฮะเงี้ยมึงดูเลย
นี่สิลองไง ฮะ
โอ้ยห่างเยอะบ้า
เออเดี๋ยวห้าสิ
ห้างเยอะว่าไม่เคย
ยางไปลองลองแห่เงี้ยลองเงี้ย แย่อันนี้มันก็เนาะโอ้ยเบิ่งแล้วก็ฟัง
ไปแย่ไข่มดแดง
ชิโดนะได้เยอะบ่
มัน ก็ต้องเอานี่มันก็ก็ไม่ได้ยากมันก็ไม่ได้ยากเราใหม่นะเฮ้ยเนาะ
ผู้ผู้ห้างมันให้เยอะผู้เฮ้ยอยู่ท้องผู้เฮ้ยน่ะ
ชิโดป้า โต เยอะสมาแตงโมคุณบ่
พูนน่ะพูนเห็นบ่อยู่ท้องพูนน่ะพูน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 
อ๋อเห็น มันเยอะหนึ่ง
เฮงมากนะอ้าเฮ้ย
มันเยอะใช่ไหม นี่นี่นี่ทุกคนนี่
เออยังยังไปอยู่เลย
นี่แย่ไข่มดแดงเนาะ
มันมีสองห้างเลยเธอ
มันมันบ่เห็นไปเลยนี่มันสูง
ทางเลยโอ้บ่ได้ดอกโอ้
เอาเอาเลยเอาเลย
บ่มี
บ่ได้บ่มีมะมันซ้ำ
ทั้งไปเลยสนาม
เอาโอ้ยช่าง นะห้างผู้เยอะเห็นบ่เบิ่งตานะเบิ่ง
เออเห็นแล้ว มาลุยข้างมันก็ทุกคน
บ่ถึง
ถึงอยู่บนนี้
ถึงบ่บ่ถึง
ยันบ่ถึงต้องได้เฮาเนอพู้นแหละ
คนเตี้ยบ่ถึงว่าฉันที่สายเจอ
มันน้องเก่งไม่แย่ไหมล่ะ
แย่โลด ฉันก็บ่ถึงคือกันแหละ ต้องเฮาเนอต้องปีนโฮเฮา
ทำไม้ไหมล่ะ
แต่ปีนโฮเพ้อละหายบ่เอ้ย
เหยียบไม้ไม่แย่
เออเย็บรถนะคนสิไปหาอยู่ หาก็เอาเงินกันให้จ้าเขา
น้องเก๋แย่คำบเด็กนะทุกคนเนาะ
ระวังเด้อเอ้ยระวังนะ
มันบ่ถึง
อ่ะเถิงทั้งพี่ย้ำมาทั้งพี่
ขายาว
จะได้เงินได้
โอ้ยใหญ่ไม่ได้เลย
เอาลงซับก็จับขาบ่
อย่าพาวอย่าพาว
ได้ค่อยมาส้ม
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ ยานเฮ้ยน้ำมาจับมึง
ขาสั้นนะทุกคน
เย็นเย็นนะ
ฮะ
เอาออกมาเออออกมาค่อยๆเอาออก ตอนมันจะ
ยาน โอ้ยานตกเด้
ทำเลยเอากระต่ายขึ้นขึ้นชูอ้าไข่มันเหอ้าไข่มัน
แม่นปะไข่มันเลย
บ่ได้บ่ได้บ่ไม้ทั้งหมด
เออเกี่ยวไข่มัน
ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ลงมาได้เสี่ยงเลย
ขาสั้นละ
จากเสี่ยงตาย
โอ้
อ่ะ กระตา
หมดตกมาตัวนึง
ไปแล้วเว้ย
ปะเขาเนิบไปปะ
มา
ระวังสงหารคนเลย
ระวังมันปักเลย อันตรายเนาะ ตัวแตะได้ยัง อ่ะสาวนั่งมา
นะคะทำไมยังรับประกันของเขาเลยอ่ะ
เธอจะไปเดินป่าใช่ไหม
นั่นมาเดียวไปแล้วนั้น มันจะถึงอยู่มาแล้วนี้เนาะ
ยังวะ
เออเออ
ไปเสื้อนะเจ้าคืนไหวไปเสื้อเลย
เธอไหวที่เรามันมาสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วบ่
เออ
<laughs> ปีนบ่
มันมันมัน
เอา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 ซอยกันซอยกัน <laughs> เพื่อนกันไม่ทิ้งกันเลยเนาะ
ตายแล้วไอ้เรื่องง่ายนะปีนได้บ่อะไรนะเธอจะปีนไม่ได้ใช่ไหม
มาถึงบ่
มันจะได้ไหม
อืมมันโคตรดีเธอเลยมันโคตรปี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 เจ็บหลายแหละจะก้อย
มันถึงนี่นี่ห้างนี่แม่วันนี้นะ
ใช่
อ๋อห้างมึงย่อหนึ่งป้า
โอ้
จำโหนี่
เออน่ะเอาเลยเอาเลย
กระตาพี่น้องกระตาค่ะ
เออทางลงมาเลยเธอ
เอาค่ะแล้วค้างก็ได้อยู่ปะนี่
มันข้าหอนไม้มันข้าไม้เธอแมนไม้งาไม้ลงมา
เออตกแล้วโอ้ยห้างหมูแดงนี่
ตกมันหมดแล้วโอ้ยไม่ได้ไม่ได้สนองไม่ได้ไม่ได้
โอ้
โอ้ย
โอ้ มันมาครบโอ้ยจะเป็น
อ๋อก็ทำง่ายเฮ้ย
โอ้ยไอ้ลิซับแซก โอ้ยอ้าว โอ้
เสียดายเด้
โอ้ไข่มันอ่ะ
โอ้ยหมดหมดหมด โอ้ยหมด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 เจ็บ หมดตกลงมานี่นะเจ็บหัวเลยโอ้ยตายตายตายพี่น้อง
ครบมันครบโอ้ ครบมันจะได้เอามันครบโบเต้โบเต้
เจ็บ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 
หมดครบแดงหมดครบเลย
บ่บ่เอาอีทาง
ไอ้นี่
โอ้ยยันเลยยันเลย
จะไปนะเราเราหมดครบนะ
โอ้ยมันมองเดี๋ยวเด้
นี่ห้างมันแม่นบอกให้อยู่ป่ายมันนะนะเออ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 แม่นเลย ของที่เฮาไปทางเลิกแบบนี้ ที่เฮานี่ เฮาหานะ
กิโล
เห็นไปละ โอ้ยเท้าอย่าเท้าโอ้ยอย่าเท้า
แต่งตัวสวยๆมาหมดโค
เนี่ยเฮานี่บ่ได้บ่ บักใจบ่อย่างต้นนี้
โอ้พี่เหลือได้ตกซื้อหูค่อยนี่เนาะ
มาเลยอย่าพาอย่าพาโอ้ยหมดแตกหมดครบแตก ครบยิบไปเออเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาแย่มันก่อน
อย่าพา โอ้ยอย่าพาอย่าพา
พี่เลยนะเอาซ้าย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 
เออ อย่าพาไปเลย เดี๋ยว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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเย่เย่เย่เออเย่เย่เย่ ยั่วยั่ว
ไข่มันเยอะเลยมัน
ยั่ว เออยั่วยั่วโอ้ยเดี๋ยวยั่ว เดี๋ยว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 โอ้ย มันหมดแล้วเนี่ยมันหมดแล้ว หมดแล้ว เอาถุงมาเนาะ เก็บเอาถุง
ค่อยว่าออกค่อยจะได้หลังนะ
เย้เย้
เป็นตอนเป็นตอนละ
อ่าเจ็บด้วยนะ ยังเนาะ เงี้ยวกันเนาะ
เชียวพอแล้วคุณลงไป
ได้อยู่บ่นะลงมาเบิ่งดู ลงมาเบิ่งดูกระต่ายนะได้อยู่บ่จะไข่จักเลยนะ เฮ้ย มันบ่มา ถ้านั้นห้างมันตึงคักค่ะเนาะ ห้างตัวซ้ำโหนั่นน่ะ พอกินแล้ว
เอาบอกน้อยเฮ้ย น้อยเอาเฮ้ย ไปห้างน้อยเอาเฮ้ย
อืมน้อยคนบ่ยาย
เอ๊ะตั้งน้อง
แล้วก็ ยานได้ค่อยเสเนาะ
ใครไม่ทันได้แก้นะเนาะ
ฝนบ่ตกใช่มีแต่มุดแม่มันอยู่
พาได้สั้น พาไปเอาพาก่อน
อันนั้นพระบไดเอามาเนาะ
เอาเลย
ถุงยางเฮ้ยถือไปน้ำต่อไปน้ำนั่นนี่เซียนเฮนะ
เก็บไปแทนนี้ได้บ่ เนาะสักอย่างเลย
เดี๋ยวมีเอาผมไปทางนั้น
เออเอามาแล้วลูก มันจะอันตัวน้อยเนาะ
ตรงมันก็นี่นะหาบ่ได้ไข่ว่ะไข่มันบ่มากไข่
อืม สาวน้ำเห็นนี่ละ
พาเฮ้ยพาไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
สิละส่งดูสาวน้ำ
มันจะมีอยู่บ่เนี่ย
อืมเจ็บเลย อืม
โอ้ยบ่มีฉันมีแต่แม่มัน
มันบ่มีแบบนั้นนะฝนบ่ตกมันก็จะมี
โอ้ยมันหักกับแบบว่ายังน้อยๆอยู่นะพี่ๆนะ
อืมหาก็สิเจ็บ
เนี่ยมันหักกับเป็นตอนนี้นะ
ไปแง่ไข่มดแดง
โอ้ย
โอ้ย
เป็นไข่รีบอยู่นะ
เจ็บ
กัด มดกัด มดกัด บาดแผลทุกคนดูสิดูส
อ๋อิ
ฉันล้ม
เกิดอุบัติเหตุนะ
น่ะมดขบนม
มึงก็คักรู้
มดขบนมไม่เอาอ่ะเอาไป
จะถึงจังหวะเพลงเลย
แย่ไข่มดแดงเออเออแย่ไข่มดแดง
ฝันให้บังไฟ
แห่บังไฟเหรอ เอาไปตั้งก่อน เอออย่าพาอย่าพาอย่าพาเขาไม่จุดจากหวานมันไม่เลยเออจุยจุยอย่าไม่จุยไหม
จุ้ยมันก่อนเราเฮ้ย จุ้ยกระตาขึ้นเทิง
บ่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 มันอยู่หลุมเลยวะ
เอาเอา โอ้มันได้เออมันแย่เป็นแล้วเอามันลงลาแย่จุกจุกลงแล้ว
จังหวะหมอลำติ๊งติ๊ง
เป็นแย่ไข่มดแดงน้ำนองบ่เอาเอ็ดมาเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันแดงกันกัน จุยจุยจุย
มดมดมดตกใส่
โอ้ยมีข้างโอ้ยมีไข่ได้ด้วยเด้อ
เออไม่อยู่ อยู่มันซ่อนอยู่กระตามัน หมดแล้ว
หมดแล้ว
มีไข่ตัวนี้ก็
ได้บ่เฮ้ย
เยอะชั่วเยอะชั่วอย่างนี้
เออพี่ชื่อกินกระตานะเฮ้ย
เมื่อเลยสองเอามาเป็น
สองแห่ง
มาแล้วเจอแล้วไงมันแดง
เมื่อลำถอยยาวแล้วมัน
เอาเอาไปหัวชามเหมาะ เป็นอะไรบนห้างนั่นก็แม่นน่ะ เห็นบ่
แม่นบ่ห่างเพิ่นห่างเนาะ
พูดพูดพูดเห็นบ่พูดอยู่เทิงพูด น่ะ น่ะอีตั้มก็มีเห็นบ่
ต้องคือแล้วยัง
ก็ยังไหม เอาเอาหมดเลยตัวนี้
มาเก่งแน่เด้อบัดนี้เด้อ เรียกบ่เป็นเด้ เบิ่งเบิ่งเอาเอาเอาก่อน
ปะ อืมเก็บนั่นเลย
นี่กินต่ำมันนั่นเด้แต่มันหิวเด้
นั่นแหละโอ้โหนี่ โค้งอีก
เก็บมาเลยเสือแดงมาแล้ว
อืมที่เป็น
อะไรอีกจะประมาณสิบเท้านี่ได้หลายแล้ว
ถ้าบ่ได้ก็แต่มันหิวกินเป็นเพราะแค่ท้องก็ยากแล้ว
เมนลงมาเป็นยัง
มีอยู่เด้อไข่น้อย
ไข่น้อยมันอยู่ในตู้
มันบ่แม่
น้องแหละบ่
เรื่องเอามัน
นี่แหละนี่แหละ
เออมันบ่แม่พริกนะนี่
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย โอ้ย
แม่ลงมาเลย
โอ้ยยากตาปีนเลย โอ้ปีนปีนกระต่าย
ดึงดึงดึง
ปีนแล้ว
เออมันลงมาแล้วลงมา
โอ้ลงมาแล้วมันนั่น
โอ้ย บ่มีหัดไข่
มาเลย
บ่มีหัดไข่อ่าไหลเข้าเลย คือมาบ้างมันเถอะน่ะ
มันเทลงไป
ไปเก้าไปละ
ไปกันเลย
เท
เทแล้ว
เออท่าเด้อ
ก็เอาเลย เอาเด็ดเอามาให้สองอันสามอัน
ว้าวได้แล้วได้แล้ว ได้ เจ้าพานะ อาซานะ
เนี่ยแล้วก็ทอดที่ ที่เราพาเลย
โอ้ยบ่ได้มุมข้างบ่ได้มุมข้างนะเอามุมมันข้างหน้าเอา พุ่งอ้อจังน้อย อ่า
คือมันคุกลงมาสนาม
เสื้อถุงยอถุงยางเนาะ
แม่มันต่ำนี้มัน
อืมบ่ได้ดอกป้าไปหาเอาแม่มันไปตำมังงิ้วนะ
ไปเนี่ยไข่แดง แดงแดงแดง
ไอ้แล้วมันเฮเฮ้ย มันเฮมากเลย
เฮ้อค่อยโหยละ
มันเฮ มันเฮ
โอ้ยหยุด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 มาเลยมา
มันหักง่ายบ่
อันนี้นะเยอะอันไรหั่งที่มันสูงๆเลยทุกคน
ไหมซิวดิ บ่บ่หักง่ายเด้อเฮ้ย
พูนอยู่ปลายปีดพู ก็เลยแบบไม่แม่นเฮาน่ะบ่ถึงยาน้ำก็เลยขึ้นไปแล้วว่าเยอะ
สูงไง
อันพี่เดี๋ยวก็จะฟันงามันลงมาเอา
กินได้ปล่ะ
จากเอ้ยขึ้นบ่ได้ก็ลงมาได้เป็นตาย้าน
ไปลง
กะกะว่าบ่ได้ก็ลง
เออเธอนางอยู่หันแหละฉันเชีย
บ่มันบ่ได้ได้เฮ็ดทานนั่นนั้น
ห่างเฮ้ย
เออคือเบาเนาะ
มันบอกว่า
ห่าง
บอกว่า เบิ่งข้าง
ผู้หางบ่หรือบ่หางพี่ซอน เบิ่งสังเกตดูนะ
ทำไมไม่เจอ อ่ะเอาไม้ไปแย่อ่ะ
เด็ก เด็กแย่นะ
นะห่างนั่นนะหางบ่หรือบ่หาง
เนี่ยลองเบิ่งดูว่ามันหางบ่
มันคอยข้ามปะต้าเด้อพี่น้อง
โอ้ยตีตุนเอ้ยค่อยได้เนาะ
คือเบาๆเนาะ ว่ามันห่างห่างบ่เจอเนาะ เฮ้ยจะว่าจะเจอกันไหมเฮ้ย
ถ้าว่าเบิ่งอยู่ในอันนี้ด้วยเนาะ
คลิง
หางบ่
เรียบร้อย
หางหางโอ้ย ดีแต่บ่ขึ้นนอนเทิงเนาะเอ้ย ลงมาลงมาเป็นห่างหางซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ ระวังระวังบังก่อนเธอนั่งอยู่บังก่อน
ช่วยด้วยขนมไม่ได้
มีคนติดต้นไม้
เฮ้ย มึงมี อ่ะ ก็มีจัง
ลงเด้อ
แล้ว โอ้ยที่เอาซึ่งเฮ้ยเธอ หน้ามันไม่เลยไปเลยมาเบิ่งดู
เจอแล้ว
หน้า มันยกเข้าไปทุบซื้อ เบิ่งทรงคือสิบ่หางมันคือหางเนาะ
หลายลองกินทำเนาะ
อืม
กินไปหมด
ในหลายเติบบ่นะพากันพักที่มาบ่อันนี้ห้างสุดท้ายแล้วเนาะสิพากันกลับบ้านแล้วเนาะสาวๆเนาะ
จ้า แม่น โอ้แต่แม่น
ส้มบ่
อ้าวก็มาช่วย เบาดูดัง
ไปเอาพูดแบบนี้
ปามครบ จนแดงหมด
ปะเมอ
เมื่อวะ
เอาสำนั้นแหละ
ตบมือเฮ้ยพอละ
เออเอาตัวนี้แล้วมีข้างน้อย
นี่ดูสิดูสิ
โอ้ครบอีเลย อ๋ออ๋อ เบิ่งโฟกัสก่อนเอาไปเสื้อละ ไป เดินทางกลับบ้านกัน
ได้อยู่บนนี้
ท้าเบิ่งท้าหกตัวเองก็มัน มีใครอยู่บ่เฮ้ยคืออยู่บักลงนะเฮ้ยเนาะเขาหาเขาหาให้บ่
มันบ่เฮ้ย
ฮะ ให้ บ่จะว่าจั่วๆเนาะเฮ้ย
จังหวะจะเราสารวัตรบ่
เออเออเออนั่นแหละมันเจ๊เลยเออจั่วจั่ว จั่ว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  จั่ว
เอามดเอ้ยมดอะไรเลย
จั่ว จั่วจั่วเอาขึ้นมาไปตัวนี้นะ เอาลงมาลงมา
มันง่ายเลยค่ะ
อ๋อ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 
โอ
อ๋อ้
ยพริกอีละบ่
เฮ้ยนะ
ยัง
เกือบเกือบเหได้ตื้มบ่
เดี๋ยวตื่นบ่ได้ซ้ำเก่า แต่ว่ากูบ่เห็น
กินน้ำนึง ไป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 
กลับป่ะบัดนี้ป่ะ
ไปกลับนะ เออฉันเอา ผู้บ่แยกกันมันกัดบ่ผู้บ่แยกอะ
กัดคือกัน
โยกโยกละวันโยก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  โยกโยก
ฮะ เอาเอาเสื้อกระต่ายฮะ
โยก ละวันโยก
ไปกลับป่ะบัดนี้ ปิดช่องปิดคลิปได้แล้วกลับละ โอ้โอ้เจ็บ
โตด
ฮะ
โตด
อ่า มีครบความเฮฮา ความเฮฮาปาร์ตี้มีครบเลย สาวน้ำมาเขาบ้างเนี่ย สาวน้ำหยุดก่อนไป ปิดคลิปได้แล้ว สิกลับละบ่ท่อกินซ้ำ
นี่พี่พี่อันนี้ก็เป็นห้างสุดท้ายแล้วเนาะคำและแย่หลายห้างก็ <laughs> มันบ่ตึงนะมันเป็นไข่น้อยๆรีบๆนะแย่ไปแย่มากไปคว่ำน้ำก็ได้บ่ได้หลายไปเลยทุกคนเอาตรงนี้มีข้อกินแรกเนาะน้องสิไปต่ำมางี้กินไหม
มันบ่มี นี่พอ
คลิปนี้ก็สิขอโตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละเด้อพี่ๆทุกผู้ทุกคนเด้อ
อืม
ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกน้ำให้คลิปต่อๆไปเด้อที่สำคัญฝากพี่ๆเบิ่งโฆษณาให้น้องนำเด้อ ท่าน ฝากเบิ่งโฆษณาให้น้องนำเด้อ